ท้องผูก ท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องเสีย หรือว่าเป็นคนหน้าท้องใหญ่ พุงใหญ่ กินไฟเบอร์โรเซ่ช่วยได้นะครับ วันนี้ก็จะมากินโรเซ่นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะขับถ่ายไม่ดี ก็เลยมากินโรเซ่นะครับ ไฟเบอร์โรเซ่นะครับ ดู <laughs> น้ำประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ สองซองก็จะประมาณเกือบเต็ม แต่อันนี้กินซองหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยได้นะครับ ช่วยได้ดีเลยนะครับพี่น้อง โอเค โอเค กินง่ายนะครับ ไม่ใช่กินยาก กินง่าย นี่ก็เทเลยนะครับ หนึ่งซอง เอาน้ำประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ กินทุกๆวันนะครับ ทุกๆวัน ก่อนอาหารเช้าหรือหลังอาหารเช้าก็ได้นะครับ นะครับ โอเค เขย่าเรียบร้อย <laughs> แล้วก็มาเลย ประมาณนี้นะครับ กิน แล้วก็ดื่มจิบไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณสักสิบนาทีให้มันหมดหรือว่าดื่มให้หมดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยในการทำให้เราขี้ง่ายนะครับ แล้วก็ท้องไม่ผูกนะครับ แล้วก็คนที่ท้องอืดท้องเฟ้อก็อาการนั้นจะหายไปเลยนะครับ ถ้าเรากินแบบนี้นะครับ แล้วคนที่มีพุงนะครับจะหายทันทีเลยนะครับ เพราะว่าของคุณคุณจะกิน สี่สิบห้า วันต่อเนื่อง แล้วพุงหายน้ำหนักหายนะครับ ดีหลายๆอย่างเลยนะครับ อยากจะฝากให้กับทุกคนนะครับ ลองไปทำตามดูนะครับ แล้วก็ลองไปหากินดูนะครับ <laughs> บ๊ายบาย